นะกูบอกก่อน
เออแต่แต่เราต้องลงบ้านบ้านหินย้อยถึงก่อนนะเว้ยเก็บปืนอ่ะ
อืม
เพื่อมีตัว
เฮ้ย มีคนว่ะ
มันจะมีเหมือนจะมี
มันโดดก่อนเราอ่ะ แต่ไม่รู้มันลงไหนว่ะ
มันไปทุ่งหญ้า ไม่มันไปถนนน่ะมันไปถนนในเนี้ยถนนใต้เขาทีโอทีอ่ะ
ทุ่งหญ้าสองตี้ ไอ้ลานสกีตี้หนึ่งทุ่งหญ้าตี้หนึ่ง
ถึงบ้านรถว่ะ
เฮ้ยมีสปอร์ตว่ะไอ้สัส
อ่ารถคันนี้ไม่ต้องสืบว่าเป็นของใครไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไปด้วยไปด้วยกูไปด้วยกูจะไปเก็บสไนป์ มึงเอา skill รถมาปะ
ชุบ ไม่เอา มึงจะลงตรงไหนตรงคอนนี่เหรอ
เออคอนเยอะคอนเยอะ ฟาร์มคอนเยอะก่อน
เจอก่อสามก็มาร์กไว้ด้วยนะ
ระวังมีคนมายิงนะเว้ย
เหี้ยใครมันจะมา
เฮ้ยเคยมาวะ
เหี้ยปั๊บ
นี่ไงเหี้ย
ไหนอ่ะ
เฮ้ย
กี่ตัวพี่ดาเลน
เนี่ย
ถอยไปได้ปะ
มันไม่มีวอยเข้าหัวร้อยกว่าแล้ว
อยู่ตรงไหนพี่อยู่ตรงไหน
ไอ้ดีครบพี่ดาเลนหน่อย
อยู่หลังต้นไม้ดิ
หลังต้นต้นไม้ไหนอ่ะ
เอ้ยมึงได้ปืนมึงขึ้นไปช่วยก่อนดิ
เออ กูไม่มีปืนเนี่ย
เชี่ยปืนกูยังไม่มีเลย
ไม่ได้ยินเสียงพี่ดาเลนเลย
ซ้ายผมน่ะซ้ายเนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ย
ซ้ายซ้ายดิ มีแต่ซองควงว่ะ
เฮ้ยมันหนีแล้ว
เออมันหนีเราหนีได้ปะล่ะหนีมาได้ก็กลับ
หนีไปไหน
มึงปล่อยมันป้า
มานะ
ปล่อยมันป้า หรือยังไง
พี่ดาเลนถอยได้เปล่า
จอดเลยจอดเลยแม่งยิงฟรี
แล้วพี่ผมไม่เห็นอ่ะผมไม่เห็นอ่ะ
เสียโทษแล้ว
เจาะเจาะได้ไหมดิ เจาะได้ไหม
ดิมันวิ่งแล้ว
ดาวพี่ดาวดาวดาว
จอปะ
สวยสวย
สวย
ข้างล่างยิง
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยเดี๋ยว
ซ้ำได้ปะ
ตามให้
ซ้ำได้ไหม เดี๋ยวกูรับดาเลนไปดิ มึงหนีไปก่อนเลย
ไปไปไปดิดิกลับกลับกลับ
มามาดาเลนขึ้นรถ
กลับได้กลับได้กลับได้เพื่อนมันถอยไปแล้ว
ออกช้าเลยเกมนี้
เหลือทุ่งหญ้าตีหนึ่งอ่ะ
ออกมาดิ ออกมาเร็วๆ
กำลังวิ่งกำลังวิ่ง
มันเสียโดไปแล้วไง
อืม ผมไม่อยากฉีกไปเยอะไงทุ่งหญ้าแม่งยิงผมหมดแล้ว ดีนะไม่ตาย
มีซองควงกระบอกเดียวนั่นเนี่ยที่กูขับรถมาเนี่ย
มีแล้ว
เฮีย กะใส่เลยเหรอ
มาช่วยมึงไงเหี้ย
ลองฟองอีกอะ ไอ้เหี้ยระวังในเมืองเรามีคนนะมึงไอ้สัตว์
ไม่มีหรอกมั้งพวกยิงไกลขนาดนี้เหี้ย
เชี่ยใครมันจะมาวะสัส มาก็ตึงเกิน
ไอ้เหี้ยไม่เจอบา
แต่แม่งต้องมีคนบวกกันดิวะไอ้เหี้ยสี่สิบคนเนี่ยเราไปตอนวงบีพอดีอะ
เออ ใช่ใช่ใช่ฮันนี่พูดถูก
อันนี้เย็ดได้ อ่านเกมอ่ะ
ขับผ่าน
อ่านเกม
อะไรวะ
ขับขับผ่านบ้านไม้
อ่ะ เย็ด
ตกใจหมด
ขับผ่านบ้านไม้ที่ พี เอส มันยิงเราวันนั้นน่ะ มึงจำได้ปะ ขับใต้เนินอ่ะ ใต้เนินหินย้อยอ่ะ
เย็ดเหรอเย็ดนะ
เออ
เย็ดเหรอ
นั่นแหละเราต้องไปทางนั้นทางเดียวแหละไอ้เหี้ยมันมีทางเดียวนั่นแหละ
ใช่ ใช่ใช่
เฮ้ยเหี้ยตก
นี่อย่ารถติดนะ รถติดนี้มันไรเลยนะ
รถติดตายหมดนะเฮียกูบอกเลย
งามไส้อะ
มึงจะที่มึงขึ้นป้อมกันใช่ปะ
มึงขึ้นกูลงอันนี้
โอเค
มึงต้องไปฝั่งขวาถ้ามึงขึ้นอ่ะ
ลงกำแพง เออเออ
เดี๋ยวกูเลี้ยวซ้าย
กูต้องไปทางบ้านฟาร์มฝั่งนู้นอะ
เออ
เชียแม่งจะโดนปะวะเนี่ย
โม่ลงแล้วล็อกป้อมไว้นะโม่ลงแล้วล็อกป้อมไว้นะโม่
ไหวไหวไม่มีโล่งโล่ง
อวยพรวันเกิดให้น้องหน่อยครับ
สวย
ไอโม่เล่นตรงนี้เลย
ถ้าจะเอาลงสตอ
คูณไปยัง
เราอะ
รี่ครับท่าน
วะเนี่ย บอ
ชิ
เล่นตรงนี้ได้
มีผมมีพี่
วเลย
อยู่โม่
บอมีบอมีสวยเลยอะนะกลางวงเงี้ย
ใช่
เออ
เรียกเรียกเลยเรียกดรอปเลย ข้างล่างตัวเดียว
มึงดูหินให้กูหน่อยไอ้เหี้ยดูหินตรงข้างมึงอะให้กูหน่อย
ตรงข้ามไม่มีไม่มี
หินสลิงอะดูไว้คนนึงดูไว้เลย
เออ
ดูอยู่ดูอยู่ดูให้ดูให้
เออ ไอ้โม่กูดาวชุบไม่ทันนะ
เอ๊ะรถมึงไงเหี้ยมันจะตั้งไอ้วอยากกูบอกให้
ออกแล้วตอนนั้นอะ
ว่าไม่น่าจะได้ใช้รถแล้วทำเป็นบางๆเลยก็ได้ เหี้ย
ถ้ากูจะขึ้นเล่นกำแพงไง
กลางวงขนาดนี้ นี่ไงเฮียกูโดนโดนยิงรถละ บ้านไม้ยิงข้างล่าง
พี่เรียกดรอปยังอ่ะ
กำลังพี่ ผมเรียกไว้ไหนดีวะ
ว้าว้ามาดีเก็บดีแล้ว
พี่จะเรียกไว้ตรงร่องร่องกลางนี้มันจะลงร่องปะ
โอ
ลงอยู่นะ
โอ้โห
้ยเหี้ย
ถ้าเรียกอยู่
เฮ้
เรียกไว้ตรงนั้นนะ
ย
หน้าหน้าลงอยู่
มาไม่พัก
ดีครับ
หน้าลง
เลยสัส
พี่เดชเอฟซีครับ
เออ
เฮ้ยเราอยู่บนป้อมเราชิวดิเราชิว เราชิว
เฮ้ย
ไอโม่
เราชิ
มึงยิง
โดนยิง
ว
ใครกันเลยไอ้เหี้ย
ไอวอลโม่
เออ
ชุบได้ใช่ปะถ้าใครดาวก็น่าชุบได้อยู่มั้งเนี่ย
ปั๊มไม่วอรอเลย มี พี่มีกี่ลูกอ่ะผมมีสาม
ขอแค่ไม่
มีเก้า
ขอแค่เราไม่ดาวคู่ไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้ว่ามีเก้า
ไอ้ร่วมกันเลยตอนนี้ ทิ้งมันอย่างนี้เลย
สุดยอด
โอ้ยเหี้ยใครแม่งทักอะไรมาวะเนี่ย อย่านะไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้เออโอ้ยพอดีเลยพี่เป็นไง ลงล็อกแบบ
ไม่ดี
เป๊ะ เอส วี ดี
กูก็ได้ เอส วี ดี
เออเฮีย
ถ้าทำไมพวกมึงเรียก airdrop ได้กันแล้ววะ
แต่แม่งแรงอยู่นะเว้ย
โอเคกูเรียกแล้ว
กูได้ยิงอ่ะ
แม่งแรงอยู่นะเว้ยมี skin อ่ะ
อืม
กูเล่นดีกว่าวะเฮียไอ้ยข้างล่างเดดวิ่งข้างล่าง
ไอ้ข้างล่างยิงกัน
เห็นปะ
ดาวหนึ่งโม่ดาวหนึ่งตรงไอ้แดงดาว
เจ็บมาก ไอแดงโคตรเจ็บอ่ะ
ไอ้โม่จอดเลยโม่จอดเลยโม่ จอดเลยไอ้น้ำตาลอ่ะจะตายแล้วโม่
ไอมีรถขับมา
ขวารถเข้าไป
รถพังรถพังรถพัง
ดาว
ไอ้รถยิงรถยิงรถ
รถพัง
ไอ้ไอ้
อีกตัวรถ
โอ้โห
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เอาเอา
ทำแล้ว
สวย
ไอ้โม่ในน้ำโอ้โหจะดาวไอ้เหี้ย
โอ้ในห้องน้ำอ่ะดาวไปแล้วกูยิงดาวไว้หนึ่ง
ยิงได้ห้องน้ำอ่ะ
ในห้องน้ำซ้ายในห้องน้ำซ้ายกูยิงดาวไว้
มันปิดไอ้บอลแล้วพี่ดาเลน
ปิดได้วอลว่ะ
ดูหินไว้ดูหินไว้ดูหินไว้ ระวังหินมานะ
ยิงไม่ได้ว่ะเหี้ยหมดแล้วหมดมุมยิงแล้ว หมดคนให้ยิงแล้วอยู่ใต้นั้นอ่ะเยอะเลย เอ ดับเบิลยูอ่ะโม่
เจ็บ
เดี๋ยว
เฮียกระสุนกูจะหมดไอ้เฮียเหลือร้อยนึง
เอ้ยกูได้คิวว่ะไอ้เหี้ย
สวย
ไม่มีคนชุบ มึงเล่นก่อนดิ
ไอ้เขียวซ้ายมือมีอะโม่
สวย
มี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 ใต้หินน่ะไอ้เขียวอ่ะเดช
ใช่ใช่ใช่
พี่มาเก็บไว้พอแล้ว
มึงเอา เอ ดับเบิลยู ไหมเนี่ย
ทำไม่ได้แล้ว
เอาเอาเอาเดี๋ยวกูเก็บเอง
เอาดิ ตายตายตีนึง
โอ้เสียดายเหี้ยเอ้ยแล้วทิ้งแม็กซ์ไนไปโคตรเยอะ
เออ อยู่หลังไอ้แดงมีละข้างเรือ มันต้องขึ้นมึงมึงแจ
ใช่
มีใช่ปะ
มตัวบนได้เปล่าไอ้ดี้
หืม
ไอ้ดี้กับไอ้ดาเลนอะแจมตัวบนอะเออหายิงข้างบนเลย
เออพวกมึงหายิงข้างบนไว้ดิ มึงหายิงข้างบนหน่อยเพื่อน
กูหาอยู่มันไม่มีเลย
ดาวตายคาน้ำมาดิไอ้เหี้ย
สวยเดช
ปืนแม่งเหี้ยอะไรเนี่ย
ไปเล่นหินได้อยู่นะให้ผมไปเล่นเปล่า
เหี้ย ผมผมอยู่ในวงอยู่ไม่ไม่ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นเราอยู่ในวงอยู่ไม่ต้องรีบ
หินอ่ะ
ต้องรีบลงเดี๋ยวตายไอ้เหี้ย
รอบ้านไม้มันบีบก่อนอ่ะพี่ถึงเล่นได้อะเนินหน้าเฮ้ย
ไอ้โม่เจาะไอ้แดงเลยป่ะโม่เจาะไอ้แดงหน่อย
หินมาหิน
อยู่หลังห้องน้ำอยู่หลังห้องน้ำ
โคตรเจ็บเลยดิดาวปะตัวหลังอะดาว
ไม่ดาวพี่
หินไหนมาดิหินที่กูให้มึงดูอะเหรอ
ว่า
เออใช่ใช่
เฮียโม่กระสุนไอ้ให้กูหน่อย
มันยังอยู่เนินอยู่มันยังไม่ขึ้นมาหิน
นี่นี่นี่
เออเออแป๊บนึงมันต่อไอ้วอลมาแล้วโม่ต่อไอ้วอลมาแล้วโม่ โดนไปห้าสิบไอ้เหี้ย
มันจะขึ้นทางพวกมึงเหรอใช่ปะ
ใช่ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
เออเดชมีระเบิดระเบิดป้ารอกำอ่ะรอกำ
มาแล้ว หินมาแล้ว
กี่ตัววะกี่ตัววะ
หินมาแล้วนะ
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ถ้าเราจะยิงเราปิดไอ้บอลเลยนะฝั่งหินนะเอ้ยมันโดนฝั่งนู้นกดด้วยพี่
ไอ้โม่ตรงกูอยู่ในวงโม่ตรงกูอยู่ในวง
หินอะ
เคเคเคกูเช็คให้อยู่
มึงต้องไปเล่นไอ้ไอ้หินอันเนี้ยโม่หินขวากำแพงอ่ะมึงต้องไปเล่นอ่ะ
หินมันต้องมา
รู้เรื่องรู้เรื่อง
มึงออกไปมึงยิงได้เนี่ยให้ต่อหัวยิงกันได้นะกูว่า
เจ็บมาก
ซ้ายซ้ายพี่
ใส่พี่
อุ้ย
มันไปไหนแล้ววะโม่
อยู่ใต้หินอยู่ใต้อยู่ใต้อยู่นอกวงอยู่อยู่อยู่นอกวงอยู่ตอนเนี้ย
น่าจะซ้ายว่ะเดช
ซ้ายอะนะ
น่าอยู่ซ้ายอ่ะ
เออข้างล่างอ่ะบ้านไม้อ่ะมันพันยาอยู่นอกวงมันพันยาอยู่หินพันยาอยู่หินนอกวง
ซ้ายล่างแม่งหายแล้วเอ้ยนั่นไงนั่นไง ยิงไม่ได้ดิเฮีย ไอ้โม่ระวังมันสวนขึ้นมานะโม่ปืนแรงนะเว้ย
โอ้ยแม่งอยากได้เอ้ยไอ้บ้านฟาร์มนะ บ้านฟาร์มเนินพวกมึงมานะเนินบนหัวพวกมึงอ่ะบ้านฟาร์มอ่ะเฮ้ยเสียชีวิตแล้ว
มาแล้วเหรอ
ทีละทีละกำระเบิดหน่อยเดชกำระเบิดหน่อยกำระเบิดหน่อย
ยิงฟรีพี่ดาวเรนดาวดาวดาว
น่าตัวเหรอ
โดนสามสิบโดนสามสิบโดนสามสิบ
ปาซ้ำให้หน่อยได้ปะ พี่ดาเรนผมโดนพิษพี่
โดนอีกหกสิบ
ชุบได้ชุบได้
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
วงวงอยู่กับเราเลยพี่ดาเรน
ตายแล้วตายแล้ว เทนวิ่งขึ้นบ้านฟาร์มไป
พี่ดาเรนเราต้องรอยิงหิน
มันวิ่งขึ้นบ้านฟาร์มไปแล้วตัวกูอะฮัลโหล
ต้องรอหิน
ใช่พี่เราต้องรอยิงหิน
ไอ้โม่กูเล่นข้างบนนะโม่กูเล่นข้างบนแล้วนะโม่
เชียลิ้นพันกัน ระวังนะระวังนะระวังนะ
กูยิงหลังมันได้
โอ้ย
แรงเหี้ย
เฮ้ยจะดาวหนึ่งเฮ้ยเจ็บมากไอ้เหี้ยไอ้เขียวอะ
ลงไปเลย ไอหินมันใส่กันพี่มันใส่กันพี่ดาเรนขึ้นไปนะ อยู่ในวงพี่ขึ้นไปอยู่ในวงก่อนเลยเออเดี๋ยวผมเล่นป้อมให้ ดาเรนยิงฟรีพี่ดาเรนยิงฟรีพี่ดาเรนมาแล้วฟรีฟรีเลยฟรีเลย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ดาว
สวย
ต้นไม้ซ้าย
ตายหมด
นี่ยิงได้ปะ
สวย
ติดขึ้นมาพี่
ไอ้สายวิ่งเยอะเลย
โอ้โหเหี้ยโดนไม่เดียวอ่ะ ทุบได้อยู่นะพี่
ดูให้ดูให้ เฮ้ยครบหน่อยครบหน่อยโดนเจาะโดนคอเจาะฮัลโหลครบไปหน่อย
ไอ้โม่ครบเขาดิโม่
ฮัลโหล
ยิงฟรี
ยิงให้หน่อยโดนคอเจาะ
ไอ้จะดาวหนึ่งไอ้เหี้ยตรงไอ้เนี่ยจะดาวหนึ่ง
พี่ไปเล่นพี่ไปเล่นพี่ไปเล่น
เดชมึงชิดไปกำระเบิดดิ
กำแล้วโบกำแล้วกำแล้วกูกำตัวกองฟาง
ไปเฮีย
เห็นป่ะวิ่งอยู่วิ่งอยู่จะดาวหนึ่งจะดาวหนึ่งไอ้ดาวสองเลยดาวสองไอ้ดาวหนึ่งดาวหนึ่งตัวกองฟาง
พี่ดาเรนพี่จะไปเพื่อนมาแล้ว
วันหนึ่งพี่
ดาวหนึ่ง
เอาแล้วมาดิ
ตาย
ตรงกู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 มันลัดกู
เหลือเดียว
มันลัดกู
เดี๋ยวใจะเย็น
สองเมตร สองเมตร
สวยพี่
ทีเดียว
โคตรตึง
ก็มาดิ
ตึงตึงตึง
ดาวนะพี่บ่าวเอ้า
ไอ้เหี้ยนี่ลัดกูไอ้สัตว์
ดาวได้นะน้อง
แชมป์พันดาววะ อยู่ไหน
เออหนึ่งพันดาวมาเลย
อืม
<laughs>